สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไพศาลวิเคราะห์ขาดการล็อกดาวน์ป้องกันการระบาดไม่ได้ยอดโควิดพุ่งสิบเท่าของจีนไปแล้วนายไพศาลพืชมงคลอดีตที่ปรึกษาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าการล็อกดาวน์ป้องกันการระบาดไม่ได้ลดการเสียชีวิตไม่ได้ผลจากการล็อกดาวน์สามครั้งคือระบาดมากขึ้นคนป่วยสะสมเกินสิบเท่าของคนป่วยเมืองจีนจำนวนคนตายมากขึ้นเกิน หนึ่งหมื่น ศพแล้วและยังตายเพิ่มเกือบวันละสามร้อยศพต้องการอีกสักกี่ศพจึงจะเลิกล็อกดาวน์เศรษฐกิจพังวินาศวอดวายจนคนอดตายขยายวงมากขึ้นและทั่วโลกเขาก็ไม่ล็อกดาวน์กันแล้วดูตัวอย่างการแข่งขันฟุตบอลยุโรปเมื่อคืนคนหลายหมื่นคนใช้ชีวิตกันตามปกติแต่เขารู้วิธีป้องกันและรู้วิธีหายามารักษาตัวการล็อกดาวน์ไม่ได้ผลอะไรมีแต่ความชิบหายวายวอด แฮชแท็ก คัดค้านการล็อกดาวน์ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ